สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะขวัญจะมาแชร์ไอเดียในการเลือกกระเทียม ที่จะเอาไปปลูกนะคะ ว่าควรจะเลือกลักษณะไหนนะคะ มันก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้ ทุกคน ได้ดูเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าการปลูกกระเทียมต้องเลือกหัวกระเทียมลักษณะไหนยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ใครที่อยู่เมืองหนาวนะคะ อย่างเช่นขวัญตอนนี้ก็อยู่ที่นิวยอร์กนะคะ มันจะเป็นช่วง ฤดูใบไม้ร่วงจะเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นวันที่ 24 เนาะก็มันก็เกือบจะสิ้นเดือนแล้ว แต่ว่าอากาศมันก็ยัง warm มาให้เราเป็นบางวันนะคะ วันนี้มีแดดแล้วก็อากาศเกือบจะถึง 50 ดีกรีเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นเซลเซียสมันก็จะประมาณไหนนะ ทุกคนขวัญไม่แน่ใจเนาะทุกคนไปเช็คดูเอาแล้วกันนะคะ ก็ขวัญก็จะลงกระเทียมเพิ่มอีก วันนี้นะคะ เพราะว่ามันยังมีเนื้อที่เหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งอีกประมาณครึ่งแปลงนะคะ ขวัญก็เลยว่าจะซื้อกระเทียมมาลงเพิ่มให้มันเต็มแปลงเนาะแล้วก็นี่ค่ะมาดูค่ะ ขวัญจะให้ดูนะคะว่าวิธีเลือกหัวกระเทียมที่จะเอาไปปลูกนะ่ะเราต้องเลือกลักษณะไหนค่ะ อันนี้ค่ะง่ายๆเลยก็คืออันนี้ขวัญไปซื้อมานะคะ เดี๋ยวยกให้ดู นี่ค่ะทั้งหมดขวัญซื้อมาประมาณเกือบ10หัวเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วหัวที่ขวัญเลือกซื้อ ขวัญก็จะเลือกหัวที่มันโตๆหน่อย แล้วเวลาเราแกะออกมากลีบมันก็จะ ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้เป็น พันธุ์ในการปลูกก็จะเลือกค่อนข้างหัวที่มันใหญ่หน่อย แล้วก็กลีบที่มันค่อนข้างใหญ่เวลาเราแกะออกมาเนาะเวลาเราเอาไปปลูกมันก็จะให้ผลผลิตที่เป็นหัวที่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็ถือว่าเหมือนเราเลือกพันธุ์ที่ดีนะคะ ขวัญก็เลือกมาประมาณเกือบ10หัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขวัญจะแกะให้ดูนะคะ ว่าเวลาเราแกะออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ ประมาณนี้ถ้าแกะออกมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถ้าแกะออกมาเป็นกลีบๆเนี่ยกลีบมันจะใหญ่ประมาณไหนเนาะ อันนี้เราเลาะเอาเปลือกเขาออกแล้วนะคะ เนี่ยหัวก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เวลาไปปลูกก็จะเป็น เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ หัวเขาก็จะใหญ่กว่าเดิมเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นกระเทียม พันธุ์ของฝรั่งนะคะ ทุกคนหัวเขาจะใหญ่มาก แล้วก็ ลูกนี้นะคะ มันจะได้อยู่ประมาณกี่หลุมเนี่ย อันนี้ 4 5 6 ประมาณ 6 หลุมนะคะทุกคน ก็เท่ากับว่าเวลาเราเอาลงดิน หลุมหนึ่งมันก็จะได้ปีหน้ามันพอมันโตมันก็จะได้กระเทียม1หัว เท่ากับว่าเราได้กระเทียมทั้งหมด 6 หัวเลยนะคะทุกคน แต่ต้องเลือกพันธุ์ที่ดีๆหน่อยนะคะ เวลาลงเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขวัญก็จะแกะให้เสร็จแล้วก็จะเอาไปลงข้างนอกนะคะ เอาละค่ะทุกคนแปลงตรงนี้นะคะ เมื่อวันก่อนที่ขวัญปลูกกระเทียมไปที่ขวัญทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็มาปลูกบริเวณตรงนี้ แล้วก็มันที่มันยังเหลืออยู่บางส่วนตรงนี้นะคะ ขวัญก็จะปลูกเพิ่มให้มันเสร็จนะคะ ขุดหลุมให้เป็นแถวเป็นแนวไปเลยค่ะ แล้วก็เอากระเทียมลงนะคะ อันนี้ขวัญก็จะวางเรียงไปเลยค่ะทุกคน กดให้ลึกหน่อยนะคะ กลบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะเอาหญ้ามาคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ ทำแปลงทีเดียวไปเลย และนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนขวัญก็เอาหญ้าแห้งนะคะ เอามาคลุมไว้บางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากเนาะ เพราะว่าช่วงสปริงมาก็เขาก็จะงอกขึ้นมาโผล่ต้นขึ้นมาเราก็จะเห็นขึ้นชัดเจนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกกระเทียมง่ายๆของขวัญเนาะ ปลูกทิ้งไว้ตลอดฤดูหนาวเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขวัญจะพามาดูโซนฝั่งนี้นะคะ ที่ขวัญปลูกก่อนหน้านั้นเนาะขวัญเอาทิวลิปกับกระเทียมลงไว้นะคะ นี่ค่ะจะให้ดูนะคะตรงนี้ เนี่ยโซนตรงนี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นช็อปของขวัญอยู่ทางขวามือนะคะ แล้วก็กระเทียมกับทิวลิปขวัญก็เอาลงเป็นแปลงยาวไปเลย แล้วก็โซนถัดไปมันก็จะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ ทุกคน เนี่ยเวลาช่วงสปริงมาเนาะ นี่ช่วงสปริงมานะคะ เราก็จะมีทั้งดอกลาเวนเดอร์ มีทั้งทิวลิป แล้วก็กระเทียมขึ้นมาตลอดฤดูร้อนนะคะ ก็จะได้เก็บกินกันนะคะ ทุกคน ส่วนดอกทิวลิปเราก็เก็บเอาไปใส่แจกัน หรือว่าเอาไปแจกเพื่อนๆได้ค่ะ นี่เดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะคะ ช่วงสปริงค่ะ วันนี้อากาศดีมากทุกคน ดูหลังบ้านวันนี้มีแดด เดี๋ยวขวัญจะเดินลงไปสวนฝั่งนู้นนะคะ จะไปซ่อมรั้วก่อนเนาะ เพราะว่ารั้วเขามันจะเริ่มแบบว่าหย่อนยานไปนิดนึงนะคะ ขวัญก็จะเอาไม้ไปปักเพิ่มแล้วก็ดึงเขาขึ้นมานะคะ ไปกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนซ่อมรั้วนะคะ ขวัญก็จะซ่อมตามจุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันขวัญมีเสาไม่เยอะนะคะ ตอนขวัญเริ่มทำใหม่ๆเนาะ มันก็เลยยานไปนิดนึง โซนนี้เดี๋ยวขวัญจะเพิ่มเสาขึ้นมาตรงนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยเราก็จะตีเสาแล้วก็เอาอันเนี้ยคล้องไปนะคะ ทุกคนตอนนี้รั้วสวนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนที่ขวัญมาซ่อมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ สวนโซนที่2ของขวัญเนาะ รั้วมันก็ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ยากขวัญก็ไปซื้อ อีตัวเสาเนี่ยสีเนี่ยอีตัวเสาสีเขียวเนี่ยจาก Home Depot มาแล้วก็ซื้ออีลวดขดมันมา แล้วก็ มาคล้องเนาะ ตอกเสาลงไปแล้วก็เอาอีตัวลวดนี่คล้องลงไปนะคะ วิธีการทำรั้วง่ายๆนะคะ รั้วสวนผัก ต่างประเทศ <laughs> สูตรง่ายๆค่ะทุกคนใครก็ทำได้นะคะ เราเป็นผู้หญิงเราก็ทำได้ค่ะ นี่เดี๋ยวช่วงสปริงเราก็จะปลูกผักตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่ขวัญจะต้องทำให้เสร็จวันนี้ก็คือว่า ขวัญได้ใบไม้แห้งมาเพิ่มอีกนะคะนี่ค่ะทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ใบไม้แห้งที่ขวัญเอามาลง ช่วงวันก่อนนะคะ ขวัญก็ทำคลิปไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ และวันนี้ขวัญก็ได้มาเพิ่มอีกประมาณกระสอบหนึ่งนะคะ เพื่อนขวัญให้มาเนาะเดี๋ยวขวัญก็จะเทลงให้มันทับถมกันไปนะคะ ทิ้งไว้ยาวๆเลย แล้วช่วงสปริงมันก็จะเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นดินที่ดีของสวนเรานะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขวัญจะทำให้เสร็จให้เสร็จก่อนที่พระอาทิตย์จะไปนะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังแบบมาเต็มที่เลย อากาศมันก็อุ่นนะคะ มันก็เลย ได้ทำสวนข้างนอกเต็มที่หน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะ เราก็ยัง ได้มีเวลา enjoy ข้างนอกอยู่นะคะ เดี๋ยวขวัญจะเดินไปเอาใบไม้ก่อนค่ะ ก็ ทำสวนไปทำคลิปไปนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบดูในแนวทำสวนก็ดูกันไปยาวๆเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นใบไม้แห้งที่บดแล้วนะคะ เพื่อนขวัญให้มา1กระสอบเนาะ เดี๋ยวขวัญก็จะเอามาเทลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้โซนที่มันเป็นหญ้าอยู่ตรงนี้ก็จะเททับลงไปเลยนะคะ มันก็จะช่วยให้หญ้าไม่ขึ้นนะคะ ขวัญก็จะเทให้มันทับถมลงไป แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเอาดิน มาลงอีกทีหนึ่งช่วงสปริงนะคะ โซนนู้นก็ลงไปแล้วบางส่วน เดี๋ยวขวัญก็จะเททับลงไปอีกนะคะ มันเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นวิธี กำจัดหญ้าโดยที่เราไม่ต้อง ถางหญ้าขุดหญ้าให้มันเหนื่อยนะคะ ทุกคน แล้วขวัญก็ใช้ กล่องกระดาษนะคะรองตรงใต้มันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอา พวกเศษหญ้าเศษ ผักเศษอะไรที่เป็นพวกคอมโพส เทลงไปข้างบนเลย แล้วก็เอาดินมาใส่ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง มันเป็นการกำจัดหญ้าที่ดีนะมากๆเลย แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขวัญทดลองทำแล้วเนาะ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขวัญก็จะเอามาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันมีคอมโพสต์มาเพิ่มนะคะ ขวัญก็จะเอาทับถมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมดินในช่วงสปริงค่ะ วันนี้งานก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ขวัญก็จะเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เคล็ดลับทำสวนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะที่อยู่เมืองหนาวนะคะ ก็ไม่ห่วงนะคะ เอาสูตรไปใช้ได้เลยในการทำสวนนะคะ ไม่ห่วงวิธีทำสวนค่ะ และมีอะไรดีๆขวัญก็จะเอามาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะสำหรับเคล็ดลับในการทำสวนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่สวนของเราค่ะ อยู่นี่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวเก็บของแล้วจะเข้าบ้านละหนาวมาก ไปจ้า เข้าบ้านกันค่ะ